รถเข้าใหม่นะครับ กับเจ้า ISUZU D-MAX 1.9 Space Cab X Series นะครับ เกียร์ manual 6 speed 2022 ที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ฝากระโปรงนะครับ คาดลาย X Series นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Bi-beam LED Projector ส่วนของกระจังหน้าจะเป็นแบบ Double Dimension สีดำคาดด้วยเส้นสีแดงนะครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดง เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมาก ๆ เลยครับ ล้อสไตล์สปอร์ตสีดำ ด้านท้ายฝาท้ายจะคาดด้วยลาย X Series ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED กระบะท้ายใส่ของได้เยอะครับ ด้านในนะครับจะได้เป็นแบบ two-tone ดำตัดแดง คอนโซลใหม่มากครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมาก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ manual 6 speed มาพร้อมกับเครื่องเสียงจอ touchscreen 7 นิ้วนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ครับ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะสีดำแดงนะครับผม two-tone สไตล์สปอร์ต เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบาย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า ISUZU D-MAX X Series คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมมี warranty เหลือถึง 100,000 กิโลเมตรเลยนะ ออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเขาสามารถทำเงินทุนให้กับลูกค้าสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยครับ ที่สำคัญนะครับผมผ่อน 10,000 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยครับสำหรับสิทธิพิเศษคนที่ออกรถกับเตวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 092-447-8888 หรือโชว์รูมกอริลล่าคาร์นะครับกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณ ขอบคุณครับ